สวัสดีครับสมาชิกสหภาพแรงงานทุกท่าน วันนี้นะครับถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่ทางสหภาพแรงงานเราจะเปิดช่อง Red Dolphin Channel อย่างเป็นทางการ เพื่อใช้ในการสื่อสารนะครับข้อมูลความเคลื่อนไหวต่างๆให้กับสมาชิกสหภาพทุกท่านได้ทราบวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของแผนยุทธศาสตร์ของสหภาพแรงงานประจำปี 2563 ถึง 2566 ที่ดำเนินงานโดยคณะกรรมการสหภาพแรงงานชุดที่ 18 ซึ่งได้รับเลือกจากสมาชิกสหภาพในปีที่ผ่านมานี้ ซึ่งแผนงานยุทธศาสตร์ของสหภาพแรงงานนี้ได้นำเสนอขอความร่วมมือจากทางบริษัทเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ให้การสนับสนุนสหภาพแรงงานเพื่อให้แผนยุทธศาสตร์นี้ประสบความสำเร็จในส่วนของแผนยุทธศาสตร์ของสหภาพแรงงานเรามีวิสัยทัศน์ของสหภาพแรงงานเราจะเป็นสหภาพแรงงานที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานสัมพันธ์ในระดับชั้นนำของประเทศไทยนะครับในปี 2566 นี้และเราก็มีคำขวัญครับที่เป็นคำขวัญของสหภาพแรงงานก็คือสร้างศรัทธาในหมู่สมาชิกสร้างชีวิตที่มั่นคง โดยมีคุณค่าที่เราทำงานร่วมกันนะครับระหว่างสหภาพแรงงานสมาชิกสหภาพและก็บริษัทอยู่ทั้งหมด4หลักด้วยกันครับหลักที่1เรื่องของความมั่นใจที่ทั้ง3ฝ่ายจะต้องมีความมั่นใจซึ่งกันและกัน2ครับมีความเชื่อใจซึ่งกันและกัน 3ให้เกียรติซึ่งกันและกันและสุดท้ายครับมีความเข้าใจซึ่งกันและกันทั้ง4หลักนี้นะครับจะเป็น4หลักที่เราใช้ทำงานร่วมกันระหว่างสหภาพแรงงานสมาชิกสหภาพและบริษัทร่วมกันในการทำงานให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ทุกคนตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับสหภาพแรงงานเรามีจุดแข็งหลายจุดครับที่รุ่นพี่ๆได้เสริมสร้างได้ทำร่วมกันมานะครับแต่ว่ายังมีบางจุดที่อาจจะยังอ่อนลงไปเพราะฉะนั้นเองในปีที่1เนี่ยสหภาพแรงงานเราจะยกระดับพัฒนาให้มันเข้มแข็งยิ่งครับในส่วนปีที่2ครับเป็นเรื่องของการส่งเสริมพัฒนายกระดับนะครับไม่ว่าจะเป็นการยกระดับในส่วนของกรรมการการยกระดับในส่วนของสมาชิก การยกระดับสวัสดิการสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับปีที่3ครับเป็นเรื่องของการถ่ายโอนนะครับความมั่นคงความยั่งยืนระบบการทำงานต่างๆนะครับให้กับคณะกรรมการสหภาพชุดต่อไปโดยสหภาพแรงงานครับเรามีแผนยุทธศาสตร์ทั้งหมด10แผนด้วยกันครับแผนที่1ครับเรื่องขององค์กร สหภาพแรงงาน แผนที่2ครับเรื่องของการยกระดับความรู้ความสามารถนะครับของทั้งสมาชิกทั้งกรรมการนะครับและผู้ที่มีความเกี่ยวข้องแผนที่3ครับคือการยกระดับในส่วนของสวัสดิการสมาชิก แผนที่4เรื่องของการสื่อสารทั้งในส่วนของออฟไลน์และก็ออนไลน์แผนที่5ครับเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์นะครับในหมู่สมาชิกด้วยกัน ในส่วนที่6ครับเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับการพิจารณาในเรื่องของสวัสดิการสิทธิประโยชน์ต่างๆส่วนที่7ครับเรื่องของการทำกิจกรรมส่วนที่8เรื่องของการขับขี่ปลอดภัยส่วนที่9เรื่องของ การทำงานร่วมกับในไทยเดนโซกรุ๊ปนะครับและส่วนสุดท้ายครับเรื่องของการขยายเครือข่าย การขยายเพื่อน การขยายหมวดหมู่มิตรทั้งหลายที่เรามีให้กว้างมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมด 10 แผนนะครับ ซึ่งผมจะอธิบายต่อไปนะครับ